สวัสดีครับเจมาโตะนะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวตัวละครใหม่นะครับแล้วก็ของใหม่ด้วยนะครับซึ่งน่าจะเป็นของที่หลายๆคนอยากได้นั่นเองก็คือไอวอชิบะนะน้องไอวอนอนชิบะนะครับอันนี้น่ารักมากๆนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นดีไซน์ที่ทางประเทศไทยเนี่ยขอให้เอาเข้าไปในเกมเองนะเพราะว่ามันน่ารักเราอยากได้ของที่แบบสีพาสเทลน่ารักน่ารักไว้ให้แบบสาวๆใช้กันบ้างนะไม่อยากให้แบบมีแต่ของโหดๆอยู่ในเกมซึ่ง skill ตัวละครดาชานะครับพี่เคยรีวิวไปแล้วใน YouTube ตอนที่ 60 นะอันนี้เอามาทำให้ดูอีกรอบหนึ่งสำหรับคนที่ดูไม่ทันในวันนั้นนะครับในตอนที่ 60 นะครับหรือว่าถ้าเกิดใครอยากย้อนไปดูก็ไปดูได้นะเพราะว่านอกจาก skill ตัวละครดาชาแล้วเนี่ยยังมี skill ของสวอลด้วยนะครับ ก็เป็นตัวละครใหม่ตัวหนึ่งที่ยังไม่เข้านะครับอยากรู้ว่า2ตัวนี้ทำอะไรได้ไปดูที่ตอนที่ 60 เดี๋ยวตอนนี้พี่จะขอตัดคลิปตอนที่ 60 มาแปะเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าขี้เกียจทำใหม่นะครับไปดูเลย ตัวละครตัวแรกนะมีชื่อว่าดาชานะครับดาชาเนี่ยเป็นแบบ party girl นะครับก็มี skill passive ติดตัวที่ชื่อว่า Party Girl นั่นเองนะครับโดย skill ของดาชาเนี่ย จะมี 4 ส่วนหลักๆนะครับส่วนที่ 1 ก็คือจะ ลดแรงดีดของปืนนะหรือว่า recoil ของปืนระหว่างเคลื่อนที่แล้วก็ยิงนะครับ อันที่ 2 ก็คือลดแรงดีดของปืน โดยทั่วๆไปนะก็คือไม่ว่าจะเป็นการยืนยิงกันนั่งยิงนอนยิงกระโดดยิง หรือว่าเคลื่อนที่ยิงก็ตามนะครับก็จะได้ลดเพิ่มอีกนะครับส่วนที่ 3 ก็คือการลด damage การตกจากที่สูงนะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือการเพิ่มความเร็วจากการฟื้นตัวจากการตกจากที่สูงนะครับอันนี้น้องๆหลายคนอาจจะงงนะเดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังนะครับ โอเคที่เลเวลเต็มนะครับเลเวล6นะครับแรงดีดของปืนนะครับจะลดลง 10% เมื่อเดินยิงนะครับหรือว่าเคลื่อนที่ยิงนะครับอันที่ 2 ก็คือแรงดีดของปืนจะลดลง 10% ฟรีๆนะครับอันที่ 3 คือ damage จากการตกลงมาเนี่ยจะหายไป 70% นะหมายความว่าไงหมายความว่าปกติสมมติว่าถ้าเกิด เราตกลงมาลด100นะครับเราจะลดแค่30เท่านั้นนะครับ ซึ่ง skill นี้จะมีประโยชน์มากๆในอนาคตนะครับที่มีการนำ map ทะเลทรายเนี้ยเข้ามาในการแข่งขันในพวกแบบ e-sport หรืออะไรก็ตามนะครับเนื่องจากว่าตัว map ทะเลทรายเนี่ยมันจะมีโซนที่แบบว่า สูงเยอะมากนะแล้วก็มีความเสี่ยงในการที่เราตกลงมาเนี่ยเยอะมากนะ หน้าผาบางหน้าผาคือตกลงมายังไงก็เสียเลือดนะครับถ้าเกิดไม่มีปืนสลิงนะตัวละครนี้ก็จะเป็นตัวละครที่ช่วยได้นะครับเนื่องจากว่า damage ที่มันลดไปมันลดไปเยอะมากๆนะครับแล้วก็ อันสุดท้ายที่บอกว่าเพิ่มความเร็วจากการฟื้นตัวเมื่อตกจากที่สูง 80% เนี่ยมันหมายความว่ายังไงมันหมายความว่าเวลาที่เรากระโดด ลงมาจากที่สูงนะครับการที่เราจะขยับต่อไม่ว่าจะเป็นการเดินหรือว่าการยิงปืนเนี่ย
Who do you need to prank?
มันจะมีระยะเวลาที่เป็นแอนิเมชันของตัวละครอยู่ซึ่งเราไม่สามารถทำอะไรได้นะมันจะเป็นเป้านิ่งให้ศัตรูยิงนะครับ ตัวนั้นเนี่ยมันจะมีระยะเวลาอยู่ประมาณ1วินาทีกว่าๆนะครับ1วิหรือ1วินิดๆอันนี้พี่แบบไม่ชัวร์พี่ไม่ได้จับเวลาแบบเป๊ะๆมานะครับแต่ว่าตัวดาชาจะลดไป 80% หมายความว่าไงหมายความว่าถ้าเกิด1วินะครับมันจะหายไป 80% มันก็คือเหลือแค่ 0.2 วินาทีเท่านั้นนะครับ เหมือนกับหายไป 5 เท่าอ่ะง่ายๆนะก็จะทำให้เราฟื้นตัวได้เร็วขึ้นมากๆนะครับแล้วก็สามารถยิงศัตรูได้ไวขึ้นนะครับนอกจากนี้นะต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่การตกจากที่สูงจากการกระโดดลงมาอย่างเดียวนะการที่เราใช้ปืนสลิงหรือว่าอะไรก็ตามนะแอนิเมชันการโดดลงมาเนี่ยมันก็จะหายไปด้วยนะครับมันจะโดนลดลงไปด้วยทำให้การที่เราใช้ปืนสลิงในการเข้าทำหรือว่าเข้าโจมตีศัตรูเนี่ย มันทำให้เราสามารถยิงศัตรูได้ไวขึ้นนะครับเนื่องจากแอนิเมชันการตกลงมามันจะหายไปเยอะมากๆนั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวพี่ให้ดูแล้วกันว่ามันหายไปประมาณไหนนะครับจะไม่ได้จับเวลาเป๊ะๆน้องลองไปจับเวลาเองแล้วกันนะครับพี่จะให้เทียบตัวละครปกติกับตัวละครที่เป็นดาชานะครับแต่ว่าไม่ได้ลองปืนสลิงให้ดูนะครับเพราะว่าขี้เกียจเข้าไปหาน่าจะหานานอยู่ ครับเดี๋ยวลองดูว่ามันเร็วกว่ากันขนาดไหนนะครับอันนี้การเดิน นี่เห็นไหม
Card.
ถ้าถามว่าตัวดาชาเหมาะกับใครหรือว่าผู้เล่นสไตล์ไหนนะก็ อย่างแรกเลยก็คือเหมาะสำหรับ map ทะเลทรายแน่นอนนะมันช่วยลดแอนิเมชันค่อนข้างเยอะแล้วก็ลด damage จากการตกจากที่สูงด้วยนะครับแต่ว่าคนที่เล่นลากหัวนะพี่ว่าก็ช่วยเหมือนกันเนื่องจากว่าตัวละครตัวนี้มี passive ที่ลดแรงดีดของปืนด้วยนะทำให้เป้าเนี่ยมันจะนิ่งกว่าตัวละครอื่นนะครับก็น่าจะทำให้ลากหัวได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับตัวละครนี้ แต่ว่าพี่อัดตัวนะก็อาจจะไม่ได้ใช้เท่าไหร่เป็นยังไงกันบ้างครับดาชานะครับก็ ตอนนี้ map ทะเลทรายโดนเอาออกไปจาก rank แล้วนะครับเอาไปปรับปรุงนะครับเพราะฉะนั้นการใช้ดาชาก็อาจจะโดนลดบทบาทไประดับหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากได้ใครอยากมีไว้ครอบครองใครที่ชอบแบบกระโดดลงมาจากป้อมแล้วยิงกระโดดลงมาจากบ้านแล้วยิง ก็มีไว้ก็ได้นะครับลองดูนะครับพี่ไม่รู้เหมือนกันว่า เราจะเหมาะกับสไตล์การเล่นแบบดาชาหรือเปล่านะครับแต่ว่าข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเขาอย่างที่บอกไปก็คือมันจะลด recoil ของปืนได้นะครับ ตัวดาชานะครับจะมาตั้งแต่วันที่ 22-30 นะครับในตู้ Character Royal นะครับใครที่อยากได้ก็เข้าไปกดนะครับตู้ Character เรา เนี่ยนะครับ อยู่ตรงนี้แหละนะครับเอาอันนี้รูปไม่เปลี่ยนครับเป็นตู้นี้นะครับ ปกติโอกาสออกตัวละครในตู้นี้มันไม่ได้ยากเลยนะครับน้องใครอยากได้ก็เข้าไปกดๆนะครับลองดูนะถูกๆนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครจะรอกลับมาขายแบบตรงๆนะก็รอลุ้นกันนะครับว่าจะมีการขายแบบตรงๆไหมเพราะบางตัวละครเราก็อาจจะไม่มีการมาขายตรงๆในร้านค้านะก็จะมาเป็นแบบกล่องสุ่มเช่นใจหรือว่าเคอะไรอย่างนี้นะครับ รอลุ้นกันนะว่าจะมีหรือเปล่านะครับ มาต่อกันที่ไอซ์วอลดีกว่าไอซ์วอลนอนชิบะของเรานะครับเป็นไอซ์วอลที่ น่าจะมีคนอยากได้เยอะมากๆนะครับเพราะว่ามันน่ารักมากๆนะครับตัวนี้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 หายไปไหนไอวอลนอนชิบะนี่นะครับ นี่นะครับเป็นไอวอลชิบะ เรียกอะไรดีชิบะฟิน นะชิบะฟินชิบะ on fly นะครับตัวนี้ก็เป็นสีโทนพาสเทลสีชมพูชมพูฟ้านะครับน่ารักมากๆเลยซึ่งต้องบอกว่าวิธีการได้รับก็ง่ายมากๆเลยนะเพียงแค่เรา เติมเงินนะครับ299เพชรขึ้นไปนะครับเราจะแถมฟรีไปเลยนะครับไม่ต้องเสียตังค์มาซื้อนะครับก็คือเติมเงินไป299เพชรเพชรยังอยู่นะครับน้องแล้วน้องก็ได้ไอวอลชิบะฟรีนะเพชรนี้น้องจะไปซื้อได้ต่อก็แล้วแต่น้องนะไอวอลชิบะเราแถมฟรีนะครับ โดยที่กิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 21 จนถึงวันที่ 23 นะครับ 3 วันเท่านั้นนะครับไอวอลชิบะ299 เพชรถูกมากๆเลยน่ารักมากๆเลยนะครับ 21 ถึง 23 แล้วก็โปรโมชั่นนี้ใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับไม่เหมือน iWall คราวที่แล้วนะครับอันนี้เราใช้ได้ทั้ง 2 อันเลยนะครับ ใช้ Android ก็ซื้อได้ใช้ iOS ก็ซื้อได้นะครับ ย้ำอีกครั้ง 21 ถึง 23 เดี๋ยวพลาดแล้วจะงองแงนะครับซึ่งต้องบอกว่าไอซ์วอลนี้จะมีการกลับมาขายในอนาคตไหมก็น่าจะมีการกลับมาขายในอนาคตนะครับแต่ว่าแล้วแต่น้องนะครับว่าน้องจะเติม299เพชรรับฟรีหรือน้องจะรอมา อยู่ในกิจกรรมไม่รู้ต้องเสียกี่เพชรหรือจะมาอยู่ในร้านค้าไม่รู้ต้องเสียกี่เพชรในการซื้อ กับได้ฟรีนะครับก็แล้วแต่นะครับ21ถึง23นะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วดีกว่านะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดติดตามทาง Facebook YouTube ด้วยกดไลค์กดแชร์คลิปให้ด้วยนะครับแล้วก็มาเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย